สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามันแก้อาการเวลาเลี้ยวแล้วมีเสียงดังนะครับ ว่าเฟืองท้าย D-Max เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรมาดูกันเลย นี่ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่สาเหตุเกิดจากไอ้ดอกจอกตัวนี้สึกนะครับพี่ มาดูได้เลย เลี้ยวแล้วมีเสียงดังนะครับ นี่สาเหตุเกิดจากดอกจอกมีอาการสึกแล้วก็กินไปข้างหนึ่ง สึกแล้วครับเวลาเลี้ยวจะมีเสียงดังก๊อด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 ตรงเนี้ย แล้วก็เราจะมาทำการเปลี่ยน ลูกปืนใหม่ด้วย ครับผมแล้วก็เราก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อยแล้วครับสวยกิ๊บเลย นี่เปลี่ยนแล้วครับผมแล้วก็ลูกปืนเปลี่ยนใหม่ เรียบร้อย ลูกปืนในหมูก็เปลี่ยนให้ใหม่เนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย อันนี้กำลังประกอบนะครับ อย่างรวดเร็ว เรียบร้อย อันนี้จะประกอบเสื้อดอกจอกอ่ะไปวานใส่เลย อันนี้ลูกนี้ช่างไก่นะครับ
ทากาวเลย
โอ้โหนิ่มเลยครับ นิ่มเลย หมุนดู อาการมีอาการเลี้ยวแล้วเกิดมีเสียงดังเลี้ยวแล้วมีเสียงดังนะครับ เป็นเฉพาะตอนเลี้ยวก็คือสาเหตุเกิดจากไอ้ดอกจอกเสียดอกจอก4ตัวเลยเสียแล้วก็เราก็เปลี่ยนชุดดอกจอกใหม่พร้อมเสื้อเลยพร้อมลูกปืน4ตัวแล้วก็ซินในหมู1ตัวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับ ใช้ยาวๆเลยทีนี้ ถ้าใครสนใจจะมาซ่อมก็เข้ามาได้เลยครับร้านส่งการช่างสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่สาขาตลาดไทยหรือว่าสาขาตลาดน้อยที่ใกล้บ้านคุณ ครับผม